คำแนะนำการแต่งกายเข้าถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประชาชนทั่วไป ผู้ชายควรแต่งกายสุภาพ กางเกงขายาวสีดำ เสื้อเชิ้ตสีขาวผูกเนคไทสีดำ หรือเสื้อสีดำที่มีปก เลือกแบบที่เรียบร้อยที่สุด สำหรับผู้หญิงให้แต่งกายด้วยเสื้อมีแขนไม่รัดรูป จับคู่กับกระโปรงหรือผ้าถุงยาวคลุมเข่าสีดำสุภาพ นักเรียนและนักศึกษาให้สวมเครื่องแบบตามระเบียบของสถานศึกษา ชุดต้องสุภาพและเรียบร้อย งดสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสม เช่น กางเกงยีน เสื้อแขนกุด เสื้อยืดคอกลม กระโปรงสั้นเหนือเข่า และกางเกงขาสั้นทุกชนิด ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้แต่งกายด้วยเครื่องแบบปฏิบัติราชการเต็มรูปแบบทั้งชายและหญิง เพื่อความสุภาพและเหมาะสม ผู้ชายให้สวมเสื้อเชิ้ตสีดำ หรือเสื้อสีขาวผูกเนคไทสีดำ หากสวมเสื้อสูทหรือเสื้อคลุมให้ใช้สีดำสุภาพ และควรสวมปลอกแขนไว้ทุกด้านซ้าย ผู้หญิงให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุก สีดำล้วน กระโปรงยาวคลุมเข่า เพื่อความเรียบร้อยและเหมาะสม